สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกุสุมาเพชรสุวรรณการ์ตูนค่ะ
สวัสดีครั บ ผมนายสราวุธส่งนอกน้ำหวานครับ เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่เหรอคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้กรรมวิธีการผลิตข้าวกล้องงอก เพื่อสุขภาพครับการ์ตูน
แล้วเราจะไปเรียนรู้กันที่ไหนคะ
เราจะไปเรียนรู้กันที่บ้านแฝกโนนสำราญ ตำบลสามเมือง อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมาครับ
การเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมา ไปยังบ้านแฝกโนนสำราญ ระยะห่างประมาณ 87 กิโลเมตร ไปทางถนนมิตรภาพที่จะไปทางขอนแก่น จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 202 จะสังเกตได้ชัดเจนจากซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ
ซึ่งเราจะทำการเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านครับการ์ตูนรู้หรือไม่ว่าเป็นใคร
เขาคือใครเหรอคะ
งั้นเราไปดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอากำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังคัดข้าวค่ะ
คุณอาช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ ชื่อธัญญามัทปนังนะคะ อยู่บ้านโนนสำราญค่ะ ตำบลสามเมือง อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อยาค่ะ
พวกเราสนใจที่จะเรียนรู้การทำข้าวกล้องงอกขอสอบถามความเป็นมาได้ไหมคะ
อ๋อ ได้จ้ะ
คุณอาเริ่มทำข้าวกล้องงอกได้ยังไงครับ
อ๋อ เริ่มทำเกิดจากการข้าวราคาตกค่ะ ก็เลยอยากจะให้ข้าวมีราคาเพิ่มขึ้นจากราคาลงสีมันจะถูกใช่ไหมคะ ก็เลยจะมาแปรรูปต่อยอดให้ได้ราคาเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วมันแตกต่างจากข้าวปกติข้าวสวยที่เราทานกันยังไงครับข้าวกล้องงอก
อ๋อ แตกต่างตรงที่ข้าวขาวมันเป็นขัดขาวมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่ากับข้าวกล้องงอกข้าวกล้อง ถ้าข้าวกล้องมันจะกระเทาะรอบเดียวมันจะมีสารนี่ป้องกันมะเร็งลำไส้นะคะ เพราะว่ามันจะมีกากใยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณอาช่วยถ่ายทอดภูมิปัญญาการทำข้าวกล้องงอกให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นแล้วก็ที่นี่เราจะเกี่ยวมือกัน พอเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็เก็บมาแล้วเราก็มาตี
ค่ะ เริ่มต้นจะเป็นการเกี่ยวข้าวแบบใช้มือเกี่ยวนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะเป็นการทำให้ข้าวยังคงสภาพ และมีคุณภาพมากที่สุดค่ะ สำหรับรวงข้าวที่เกี่ยวแล้ว จะเอาวางผึ่งแดดไว้ในบริเวณนั้นก่อน เพื่อตากแดดให้ข้าวแห้ง 4-7 วันโดยประมาณ ถึงจะทำการมัดข้าว เรียกว่ามัดฟ่อนข้าวค่ะ จากนั้นจะนำข้าวที่มัดแล้ว มากองไว้ที่ลานตี เพื่อทำการตีข้าว เป็นการนวดข้าวโดยวิธีฟาด อาจจะฟาดกับลานข้าวโดยตรง ในครุหรือภาชนะอื่นๆค่ะ ในครั้งนี้เราฟาดกับลานข้าวนะคะ
นี่แหละค่ะมัดมาแล้วนี่ คนแล้วแต่คนถนัดซ้ายหรือขวานี่ ขีบคอมันไว้นี่มันคอยสิอยู่นี่ก็สุดแล้วนี่ แล้วก็ตีธรรมดานี่แหละตีลงไปอย่างนี้แหละ เนี่ยถ้าข้าวมันแห้งแล้วมันก็จะออกดีนี่ ขั้นตอนในการทำข้าวกล้องนะคะ ข้าวหังนี่แหละค่ะเราจะนำข้าวมา แช่น้ำนี่ค่ะอีก 3-4 ชั่วโมงเราก็มาดูอีกเพราะว่าข้าวเม็ดที่มันยังไม่อิ่มน้ำใช่ไหมมันก็ยังลอยอยู่ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้มันรีบแล้วเราก็ตักออกเลย แช่ไว้แล้วได้1 คืนแล้วทีนี้เราจะทำการเอาขึ้นบ่มเพื่อที่จะให้มันเกิดจมูกข้าวค่ะ มาถึงขั้นตอนสีนะคะเพราะว่า นึ่งแล้วก็ผึ่งแห้งแล้วประมาณ 3-4 วันทีนี้เราจะทำการสีค่ะ เปิดเครื่องก่อน ห่อนนั่นสิ ห่อนเพื่อที่จะให้เม็ดหักออก
การคัดแยกข้าวหลังจากการสี เราจะใช้มือในการคัดแยก ไม่ใช้อุปกรณ์เครื่องจักรเพราะเป็นงานที่ละเอียด เราจะทำการคัดแยกเมล็ดข้าวที่ลีบ เบา ไม่มีคุณภาพออก ให้เหลือแต่ข้าวที่มีเมล็ดสวย และเต็มเมล็ดค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมข้าวกล้องงอก จะใช้ข้าว2สายพันธุ์ผสมกัน เพื่อให้ข้าวมีประสิทธิภาพ และมีคุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้น โดยใช้ข้าวหอมมะลิ 105 ผสมกับข้าวมะลินิลสุรินทร์ในอัตราส่วน 3:1 ค่ะ
มาจะสอนการอัดข้าวเราแพ็คได้ครึ่งโลแล้วนี่ค่ะเรียงไว้อย่างเงี้ยนี่ค่ะใส่หนูต้องดูก้นมัน ให้มันไปทางเดียวกัน นี่ค่ะ จับจีบนี้ ทำเบาๆอย่างนี้ก็ได้แล้วมันก็จะไหลลงไปเอง เนี่ยไม่จีบมันอย่างนี้ จับจีบนี้ก่อน ค่ะแล้วก็ลงไป
อันนี้เหมือนข้าวมันเกิน
ได้นั่นแหละ ได้ยัง เอายาง เอายางตรงนี้หามใส่ข้างหัวด้วยใส่ข้าง
ใส่แนวนอนใช่ไหมคะ
ใส่ค่ะ นี่นะคะต้องเอาทั้งตะเข็บขึ้นค่ะเพราะว่าความร้อน ถ้าเพราะนั้นมันสิรั่วไงถ้ารั่วลมอากาศเข้า
อันนี้คือมันเป็นการไล่อากาศ
ค่ะ ถ้าเกิดนี้ใช้ได้
อืม
ได้นะ
ค่ะ
ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ มันต้องรู้ใจอ่ะ
อันนี้แบบมันใช้เวลาประมาณกี่นาที
<laughs> นี่แหละมันจะเป็นรอบของมัน
มาถึงขั้นตอนการแกะออกจากบล็อกกันแล้วนะคะ ให้นำหนังยางออก จากนั้นใช้วิธีการตั้งบล็อกและดึงผลิตภัณฑ์ออกค่ะ แบบแนวตั้ง ตรง และเร็ว เพื่อไม่ให้ถุงผลิตภัณฑ์แตกค่ะ การติดสติกเกอร์นะคะ สามารถติดได้ตามความเหมาะสม แต่จะนิยมติดระหว่างกึ่งกลางของผลิตภัณฑ์ เพื่อความสวยงาม และเราสามารถทราบถึงข้อมูลของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางโภชนาการ ประโยชน์ หรือข้อมูลติดต่อได้อย่างชัดเจนค่ะ
และนี่นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องงอกที่เรานะครับได้ทำกันมา ซึ่งมีกระบวนการทำที่เยอะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ จะขายยังไงเหรอครับคุณอา
ถ้าแพ็คนี้35 บาท3 อัน 100เงี้ยประมาณครึ่งโล
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ครึ่งโลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดใครจะไปขายต่อก็คงจะเป็น40-50แล้วแต่ไม่ยึดติดค่ะถ้าเกิดแพ็คกิโลก็ถ้าราคาส่งก็50ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณอามากๆครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
ประโยชน์ของข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องงอกมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เรียกว่า GABA ช่วยรักษาสมดุลในสมอง ทำให้สมองผ่อนคลาย นอนหลับสบาย ฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้แข็งแรง กระชับ และป้องกันการสะสมไขมัน นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในการป้องกันอัลไซเมอร์ บำรุงผิวพรรณ ลดความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยค่ะ แต่ข้อห้ามอันตรายของข้าวกล้องงอกคือ ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ เพราะผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่สามารถเผาผลาญสารพิวรีนได้ จึงอาจจะตกค้างอยู่ในรูปแบบของกรดยูริก และเกาะตามข้อต่างๆ ทำให้ปวดข้อได้ค่ะ